คุณผู้ชมที่เราคุยกันค้างไว้ ในส่วนของการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีความชัดเจนแล้วว่าพรรคพลังประชารัฐที่ก็ตบปากรับคำโหวตแน่ๆละ40 คนแต่ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติอาจจะต้องมีการประชุมกันก่อนภายในพรรคคุณผู้ชมฮะทีนี้มันมีคำพูดหนึ่งที่คุณแอลเนี่ยก็พูดเสมอว่าเฮ้ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าเป็นอะไรนะรัฐบา
พิเศษ
ลพิเศษ
ค่ะ
ไม่ใช่การข้ามขั้วหรืออะไรก็แล้วแต่
อา ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะเดี๋ยวเราไปดูบทวิเคราะห์ กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะว่ารัฐบาลพิเศษเนี่ย มันเป็นรัฐบาลพิเศษจริงหรือเป็นแค่วาทกรรมกับเส้นทางนายกใหม่ตอนรัฐบาลพิเศษหรือแค่วาทกรรมครับ
ค่ะ
การที่จะแก้ไขวิกฤตครั้งนี้ต้องสลายขั้วการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายทุกกลุ่มทุกคนเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤตเพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระประเทศที่สำคัญอย่างสูงสุด
ความพยายามตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยที่ปรากฏผ่านคำแถลงเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ย้ำถึงจุดยืนของพรรคว่าไม่ใช่การรวมเสียงเพื่อเข้าไปเป็นรัฐบาลบริหารประเทศแบบธรรมดาแต่กลายเป็นการตั้งรัฐบาลพิเศษไม่มีขั้วการเมืองเพื่อแก้3วิกฤตรัฐธรรมนูญปากท้องและความขัดแย้งที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ากำลังอยู่ในระดับอภิมหาวิกฤตของบ้านเมือง ย้อนไปดูในอดีตที่ผ่านมาวาทกรรมชาตินิยมอย่างรัฐบาลสมานฉันท์หรือรัฐบาลแห่งชาติเพื่อจะเข้ามาแก้วิกฤตของประเทศเคยถูกพูดถึงและนำมาใช้ทางการเมืองหลายครั้ง แต่ทุกครั้งเป็นแค่คำพูดไม่เคยเกิดขึ้นได้จริง ขณะที่พรรคเพื่อไทยเองก็เคยสร้างวาทกรรมทางการเมืองมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเพื่อพลิกสถานการณ์และเบี่ยงเบนประเด็น
พลังของน้ำครั้งนี้นั้นมีแนวโน้มที่จะมาก เกินกว่าพนังกั้นน้ำหรือประตูน้ำที่จะรับดังนั้นจึงเป็นมีโอกาสสูงอย่างยิ่งที่น้ำอาจจะทะลักเข้ามาในส่วนของกรุงเทพมหานคร
เพราะหากยังจำกันได้ เหตุวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ของประเทศเมื่อปี 2554 สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ถูกครหาว่าบริหารจัดการน้ำผิดพลาดมีการกักน้ำเพื่อหวังผลทางการเมืองในบางพื้นที่ซึ่งมีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบจำนวนมาก ด้านหนึ่งรัฐบาลเพื่อไทยพยายามแก้ปัญหาด้วยการเร่งระบายน้ำแต่ในอีกด้านหนึ่งใช้วาทกรรมในการเบี่ยงเบนประเด็นอ้างว่าน้ำท่วมในครั้งนั้นคือมหาอุทกภัยใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ประเทศ วาทกรรมเช่นว่านั้นเมื่อพูดซ้ำๆย่อมได้ผล ทำให้คนเริ่มเชื่อและเห็นใจ ลดกระแสโจมตีรัฐบาลได้ไม่น้อย กระทั่งมาถึงครั้งนี้ เมื่อจับจังหวะก้าวและฟังคำแถลงจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย ยิ่งทำให้เห็นร่องรอยของเกมนี้อย่างชัดเจน
ขณะนี้
เมื่อฉาบหน้าด้วยวาทกรรมการเมืองหรูๆจึงถูกตั้งคำถามว่า นี่คือการสื่อสารการเมืองชั้นเซียน เพื่อเปลี่ยนเกมที่ตัวเองตกเป็นรอง ให้พลิกมาเป็นต่อหรือไม่
ไล่หนูตีงูเห่ามันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ กิจกรรมแต่ละครั้งจัดบนวัตถุประสงค์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆมิติทางการเมืองนะครับเราไปขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครนะครับ
รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพิเศษในสถานการณ์ที่มีวิกฤตต่างๆทั้ง3ด้านทั้งวิกฤตรัฐธรรมนูญวิกฤตปัญหาประชาชนปากท้องวิกฤตความขัดแย้งนะครับเราต้องการให้รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะจากการที่เราขัดแย้งเป็นกลุ่มเป็นฝักเป็นฝ่ายมาตลอดเวลาเกือบ20 ปีนะครับ
สิ่งที่เราทำตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเกมของการเมือง แต่เรากำลังจะฟอร์มรัฐบาลที่แข็งแรงให้ได้ เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไป นะคะ ยังมีสิ่งที่สำคัญรออยู่ข้างหน้าอีกมากมาย ยังมีประเทศยังมีประชาชนที่เดือดร้อน
เวลาประชาชนจะตัดสินใจเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจจากสิ่งที่พรรคการเมืองและนักการเมืองเสนอให้กับเขา เขาตัดสินใจบนพื้นฐานที่พรรคการเมืองได้สื่อสารออกไป สิ่งที่พรรคการเมืองจะต้องทำต่อไปก็คือต้องรักษาสัญญาที่ตัวเองนั้นน่ะได้หาเสียงเอาไว้ อะไรสำคัญกว่า ระหว่างสัจจะวาจาที่เคยให้ไว้กับประชาชน กับการที่จำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงคำมั่นสัญญาเพื่อที่จะให้ได้เข้าสู่อำนาจ อันไหนสำคัญกว่า อย่าอ้างว่า ทำเพื่อ ประเทศชาติ เพราะว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นการหักหลังประชาชน วันนี้อย่าอ้างประชาชน อย่าอ้างประเทศชาติ เพื่อที่จะตระบัดสัตย์เพื่อที่จะเสียวาจาคืนคำพูดหักหลังประชาชน มันมีทางที่จะทำให้เดินหน้าต่อไปในการที่จะรักษาสัญญาของประชาชนเอาไว้ได้ แต่ว่าพรรคเพื่อไทยไม่เลือกที่จะทำมากกว่า
พรรคเพื่อไทยได้รวบรวมเสียงในการจัดตั้งรัฐบาลเพิ่มเติมขึ้นในวันนี้
รัฐบาลพิเศษเพื่อแก้วิกฤตของประเทศ สลายขั้วการเมือง จะเป็นเพียงแค่การสร้างวาทกรรมที่สวยหรู เพื่อหวังคะแนนเสียงไปสู่บันไดอำนาจ หรือสุดท้ายแล้ว จะเป็นการสร้างการเมืองมิติใหม่ ที่จะเกิดขึ้นได้จริง แต่ที่น่าจับตาไม่แพ้กันหลังจากนี้ คือท่าทีของมวลชนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทย และการตัดสินใจของพรรคก้าวไกล ว่าสุดท้ายแล้วจะร่วมเล่นเกมนี้อย่างไรต่อไป ทีมข่าวเนชั่นการเมือง รายงาน